สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลคอลัมน์นี้ก็อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันอังคารที่สองเดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ให้ชื่อว่าห้องพระสุริยันจะลุกเป็นไฟถ้าแตะทักษิณ เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คุณรุ่งเรืองบอกว่าสองวันเต็มเลยนะครับสองวันเต็มเลย ตั้งแต่วันพรุ่งนี้คือวันที่สามเป็นต้นไปจนถึงวันที่สี่เมษายน ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย จะมีการประชุมอภิปรายซักฟอกรัฐบาล ซึ่งพรรคร่วมฝ่ายค้านที่นำโดยพรรคก้าวไกล ได้ยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เป็นการอภิปรายแบบไม่มีการลงมตินะครับ โดยหลักการเนี่ยก็เพื่อจะซักถามข้อเท็จจริงหรือว่าให้ข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองเท่านั้นแหละครับ ประเด็นที่พรรคฝ่ายค้านยื่นญัตติต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เหตุผลคือคณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ได้บริหารราชการแผ่นดิน มาเป็นเวลานานกว่าหกเดือนแต่กลับ มิได้ดำเนินการหรือปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ได้ให้ไว้กับประชาชน พูดง่ายๆเนี่ยนะครับก็คือไม่ได้ทำตามนโยบายที่เคยแถลงเอาไว้ต่อรัฐสภาเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายนเมื่อปีกลายนั่นแหละครับ ฝ่ายค้านเนี่ยเขาตั้งข้อกล่าวหาในยติที่ยื่นเอาไว้ว่ารัฐบาลเนี่ยไม่จริงใจ รัฐบาลเนี่ยไม่ตั้งใจ เพิกเฉยต่อคำแถลงนโยบายที่ให้เอาไว้ต่อรัฐสภาขาดประสิทธิภาพในการทำงาน ซึ่งนอกจากจะไม่มีความชัดเจนไม่มีความแน่นอนแล้วเนี่ยนะครับ รัฐบาลยังไม่ได้ขับเคลื่อนนโยบายหรือการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรม อีกทั้งนโยบายเร่งด่วนก็สวนทางกับความเป็นจริง นายชัยธวัฒน์ตุลาธนซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ได้ระบุถึงนโยบายเร่งด่วน ของรัฐบาลที่แถลงเอาไว้ต่อรัฐสภา เช่นการแก้ไขปัญหาหนี้สินในภาคเกษตรภาคธุรกิจและก็ภาคประชาชน เช่นการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานและการปรับเปลี่ยนโครงสร้างพลังงานของประเทศ การกระตุ้นเศรษฐกิจการแก้ปัญหาความเห็นที่แตกต่างในเรื่องรัฐธรรมนูญ รวมทั้งการฟื้นฟูหลักนิติธรรมที่เข้มแข็งมีประสิทธิภาพโปร่งใสและเป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศ ประเด็นเหล่านี้เนี่ยฝ่ายค้านเขาเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยขาดยุทธศาสตร์และการปฏิบัติที่ตรงเป้าหมายนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับฝ่ายค้านยังตั้งข้อกล่าวหารัฐบาลที่มีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี ว่ามีการกระทำทุจริตเชิงนโยบายและเลือกปฏิบัติด้านความยุติธรรม โดยชี้ว่านายเศรษฐากับคณะรัฐมนตรีมีพฤติกรรมที่ทำลายความเชื่อมั่นในการบริหารประเทศ ด้วยการปล่อยปละละเลยให้มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลเนี่ยเอารัดเอาเปรียบประชาชน ระบบราชการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบก่อให้เกิดการคอร์รัปชันในเชิงนโยบายขึ้นมา ส่วนด้านความยุติธรรมเนี่ยนะครับฝ่ายค้านบอกว่าแทนที่จะเร่งฟื้นฟูหลักนิติธรรมกลับเกิดการเลือกปฏิบัติขึ้นในกระบวนการยุติธรรม ทำลายหลักความเสมอภาคเท่าเทียมทางกฎหมายและในทางการเมือง นอกจากนั้นยังครอบคลุมอีกหลายประเด็นนะครับที่ฝ่ายค้านขึ้นบัญชีเอาไว้แล้วอย่างเช่นรัฐบาลเนี่ยไม่จริงใจต่อการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น เช่นการลดความเหลื่อมล้ำเช่นการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานเช่นการปฏิรูปกองทัพเช่นการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในทางการเมืองเช่นปัญหาการศึกษาปัญหาสิ่งแวดล้อมการดำเนินการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมยาเสพติดการแก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนที่มีความผิดพลาดและไร้ความสามารถในการบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างนี้เป็นต้น อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการดำเนินนโยบายด้านการต่างประเทศ ซึ่งฝ่ายค้านเห็นว่ารัฐบาลยังไม่สามารถที่จะฟื้นฟูบทบาทของประเทศไทยบนเวทีโลกได้นะครับ ประเด็นตรงนี้ฝ่ายค้านเห็นตรงกับประชาชนทั่วไปนี่แหละครับเพราะว่าจากการที่นายเศรษฐาทวีสินเที่ยวไปประกาศว่าตัวเองเนี่ยเป็นเซลแมนหมายเลขหนึ่งของประเทศไทย แต่ปรากฏว่าช่วงเวลาหกเดือนกว่าๆที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศมาแล้วสิบหกครั้ง ไปประเทศต่างๆสิบสี่ประเทศไม่ได้มีผลงานอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ ที่เห็นชัดเจนเนี่ยมีเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นแหละครับคือจากการสำรวจทางสถิติเนี่ย พบว่านอกจากเศรษฐาจะทำลายสถิติของยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งยิ่งลักษณ์เคยเดินทางไปต่างประเทศเป็นว่าเล่นเทียบเดือนต่อเดือนปรากฏว่าเศรษฐาทำลายสถิติผู้นำประเทศทั่วโลกด้วยนะครับ สรุปคือในการขอเปิดอภิปรายทั่วไปรัฐบาลแบบไม่ลงมติซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้เวลา เก้าโมงเช้าเนี่ย พรรคร่วมฝ่ายค้านเห็นว่าถ้าหากปล่อยปละละเลยให้รัฐบาลบริหารราชการแผ่นดินอย่างไร้ประสิทธิภาพ ไร้ความสามารถไร้เป้าหมายไร้จริยธรรมและไร้วุฒิภาวะต่อไป ถ้าปล่อยเอาไว้จะส่งผลกระทบต่อการฟื้นฟูสภาวะทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมตามที่ประชาชนคนไทยคาดหวังเอาไว้จากการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับคุณรุ่งเรืองบอกว่าเมื่อพิจารณาจากประเด็นการอภิปรายที่ฝ่ายค้านได้ขึ้นบัญชีเอาไว้เนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าฝ่ายค้านจะยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแบบมีการลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย สามารถทำได้นะครับ และยังจะเป็นการดีซะด้วยซ้ำไป เพราะถึงแม้ว่าเสียงในการลงมติจะไม่ทำให้นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งในคณะรัฐบาลพ้นจากตำแหน่งไปได้ก็ตามแต่อย่าลืมว่าฝ่ายค้านสามารถที่จะนำเอาข้อกล่าวหา ที่เปิดอภิปรายเนี่ยไปยื่นฟ้องต่อปปช.ได้ในทางปฏิบัติด้วยนะครับ ดังกรณีตัวอย่างเช่นที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นฝ่ายค้านแล้วเคยเปิดอภิปรายซักฟอกรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรในโครงการทุจริตจำนำข้าวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วก็ทำสำเร็จมาแล้วด้วยนะครับยกมือคว่ำรัฐบาลไม่ได้ก็จริง แต่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมสสพิษณุโลกพรรคประชาธิปัตย์ในขณะนั้น ได้นำหลักฐานจากการอภิปรายเนี่ยไปยื่นฟ้องต่อปปช.แล้วในที่สุดยิ่งลักษณ์ต้องหลบหนีโทษจำคุกห้าปีไปอยู่ในต่างประเทศจนถึงทุกวันนี้นี่แหละครับ และรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรขณะนั้นอีกสองคนยังติดคุกหัวโตกันอยู่เลยนะครับคือนายบุญทรงเตริยาภิรมย์ขณะดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์โทษจำคุกสี่สิบแปดปี กับอีกคนหนึ่งคือในภูมิสารผลโทษจำคุกสามสิบหกปีตอนนี้ยังอยู่ในคุก ขณะที่ยิ่งลักษณ์เนี่ยสบายครับเอาตัวรอดไปแล้วก็กำลังจะหาทางกลับบ้านโดยไม่ต้องติดคุกแบบทักษิณโมเดลนะครับ ต้องติดตามดูครับว่าฝ่ายค้านเนี่ยจะทำงานได้ตามเป้าหมายที่มีการวางเอาไว้หรือไม่ หรืออย่างน้อยเนี่ยจะทำได้เสมอตัวกับที่สวเขาเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อซักฟอกรัฐบาลไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งต้องถือว่าสวเนี่ยทำไว้ดีมากมีการทำการบ้านมาเป็นอย่างดีการประชุมหนึ่งวันเต็มๆเนี่ยเป็นไปด้วยความราบรื่นมีแต่เนื้อไม่มีน้ำแต่ถ้าเกิดดูจากรูปการแล้วเนี่ยในการเปิดอภิปรายครั้งนี้ฝ่ายค้านคงจะเหนื่อยชนิดหืดขึ้นคอเหมือนกันนะครับ เพราะเชื่อว่าแค่ยกประเด็นเรื่องการเลือกปฏิบัติในกระบวนการยุติธรรมซึ่งจะต้องเกี่ยวข้องโดยตรงกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรขึ้นมาอภิปราย เอาแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยนะครับที่ประชุมในห้องพระสุริยันณสปายสภาสถานเนี่ยไม่แคล้วคงจะต้องร้อนจนลุกเป็นไฟแน่ๆนะครับ ลุกเป็นไฟเพราะองครักษ์พิทักษ์ทักษิณไม่ยอมเป็นอันขาดถ้าหากว่าใครไปแตะเจ้าของคอกการยกมือลุกขึ้นประท้วงและการอภิปรายตอบโต้ฝ่ายค้านของสสซึ่งเป็นลูกพรรคเพื่อไทยเนี่ย น่าจะดุเดือดเลือดพล่านประกอบกับประธานในที่ประชุมยังเป็นฝ่ายรัฐบาลอีกต่างหากงานนี้คุณรุ่งเรืองบอกว่า คงจะดูไม่จืดเลยนะครับ